สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้ก็จะมาอ่านพลังงานความรักนะคะ เป็นพลังงานในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาเช็คพลังงานกัน ความรักของคุณในคลิปนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มาดูสถานการณ์ก่อนเนาะ ตอนนี้ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ อ่ะ สถานการณ์ปัจจุบัน อืม อ่ะ บางท่านก็ บางท่าน เหมือนว่าจริงๆอ่ะ เอ่อ การงานการเงินของคุณนะคะ ฐานะอะไรของคุณนะ มันก็มั่นคงดีอยู่นะ แต่ว่าบางทีอ่ะเหมือน ลูกน้องบริวารน่ะ ไม่ค่อยได้เรื่องนะ เออ เนี่ย ถ้าหากว่าตัวคุณเป็นแบบว่า เออ หัวหน้าเนาะ หัวหน้างานเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะ บางทีอ่ะคุณเจอลูกน้องเจอบริวารที่แบบปวดหัวนะ เออ เนี่ย ทะเลาะกันตีกันอะไรก็ไม่รู้นะคะ ปวดหัววุ่นวายนะ แต่เอาจริงๆนะ ถ้าหากตัวคุณนะคะ เป็นคนที่แบบว่า มีตำแหน่งเนาะ นะ มีตำแหน่งนะคะ แล้วก็ลูกน้องบริวารทะเลาะอะไรกันมากมายนะ ให้คุณนะจัดการนะ คนไหนที่เป็นตัวสร้างปัญหาให้จัดการตัดคนนั้นแหละออกไป ตัดออกไปเลย ไอ้ตัวสร้างปัญหานะ ตัดออกไปเลยจากทีม จากทีม จากบริษัท จากองค์กรนะ เออ เนี่ย อ่ะ นะคะ ต้องตัดทิ้งไปเลยเนาะ คนไหนที่สร้างปัญหานะ เออ นะคะ เนี่ย เหมือนแบบทำตัวเป็น เป็นหัวโจกอะนะ โวยวาย ไม่พอใจหรืออะไรแบบเนี้ย จัดการ อืม จุดอ่อนอยู่ตรงไหนก็คือจัดการตรงนั้นซะนะคะ คนไหนที่ดูแล้ว เหมือนแบบว่า เหมือน เหมือนแบบว่าแบบยังไงอะ หาเรื่องอะเนอะ เออ นะ เออ ดูแบบไม่โอเคอะนะคะ ทำให้การทำงานมีปัญหานะ เออ นั่นแหละ จัดการไปเลย นะคะ จะได้แบบปัญหาจะได้จบเนาะ นะคะ แล้วก็ไป รับสมัครคนใหม่เข้ามานะคะ อ่ะ เหมือนคนบางคนเนี่ย ก็ดูแล้วแบบว่าสร้างแต่ปัญหาเนาะ แล้วทีเนี้ยคนดีๆอ่ะเขาก็อยู่กันลำบากนะ ลูกน้องที่เขาดีๆอ่ะ ดูแล้วเขาก็จะพานแบบว่า ไม่มีกระจิตกระใจอยากจะทำงานนะคะ ฉะนั้นคุณเองต้องดูแล้วแหละเนาะ ต้องลงไปดูแล้วแหละนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้เนาะ นะคะ ปล่อยทิ้งไว้มันจะแย่นะ เดี๋ยวกลายเป็นว่าคนดีๆเขาก็อยู่ไม่ได้ คนดีๆถูกกลั่นแกล้งอย่างเงี้ย ลูกน้องดีๆอย่างเงี้ย ลูกน้องที่แบบว่าซื่อสัตย์อย่างเงี้ย ลูกน้องที่แบบขยันอดทนอย่างเงี้ย นะ ถ้าเขาโดนกลั่นแกล้งอะไรบ่อยๆ เดี๋ยวเขาลาออกกันไปหมดอะ ทีเนี้ยคุณจะเหลือแต่ลูกน้องไม่ดีแล้วนะ เออ ลูกน้องไม่ดีมันก็จะทำให้ธุรกิจของคุณการงานของคุณมีปัญหานะคะ อ่ะ ต้องลงไปดูนะ อย่าทำเป็นเมินเฉยนะคะ อย่าทำเป็น ไม่รู้ไม่ชี้นะ เออ นะคะ แล้วก็บางท่านก็คืออาจจะ เหมือนงานเยอะงานเยอะงานหนักนะช่วงเนี้ยอือฮึ ก็ ต้องทำอ่ะเนาะ บางท่านน่ะงานน่ะมันมีงานแบบเก่าๆด้วยนะ ที่กลับมา ให้ทำกลับมาให้แก้ไข นะคะตัวคุณอาจจะไม่อยากทำอะแต่ก็ต้องทำอะนะคะ ก็ทำเถอะเนาะมันจะได้เสร็จไปอะนะคะ นะอย่าไปแบบปฏิเสธนะอืม นะคะ แล้วก็เหมือนไพ่เขาบอกว่าช่วงนี้บางท่านก็จะมีแบบเรื่องอะไรเก่าๆสิ่งเก่าๆเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าคนคบคนคุยเก่าอะ ที่เหมือนว่าโผล่เข้ามาในความคิดของคุณนะหรือว่าแบบโผล่กลับมาในชีวิตของคุณอืม บางท่านก็จะเป็นเกณฑ์ของการได้เจอเพื่อนเก่าสังคมเก่า เพื่อนเก่าที่แบบน่ารักกับคุณนะ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัย มหาลัยเพื่อนสมัยแบบทำงานใหม่ๆทำงานบริษัทเก่าอะไรแบบนี้ นะคะซึ่งดูแลเพื่อนคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนที่แบบว่า โอเคอ่ะเออเป็นคนที่แบบน่ารักอ่ะเคยสนิทกันแหละแต่ว่าอาจจะแบบเออต่างคนต่างก็โตขึ้นหรือว่าแยกย้ายกันไปเติบโตแหละนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกันก็เป็นความรู้สึกดีๆอาจจะนัดเจอกันนัดกินข้าวอ่ะ หรืออาจจะมีการชักชวนกัน เหมือนชักชวน อ่ะคุณชวนเขามาทำงานด้วยกันหรือว่าเขาชวนคุณไปทำงานด้วยกัน หรือว่า มันอาจจะมีการเหมือนแบบว่าเออมาชักชวนเออทำอะไรด้วยกันไหมมาทำธุรกิจอะไรด้วยกันไหมนะคะก็ได้นะอือฮึ อ่าประมาณนั้น แต่บางท่านก็จะเป็นแบบว่า แฟนเก่าอะ <laughs> เออ แฟนเก่าเนาะ คนรักเก่าคนคบคนคุยเก่านั่นแหละ ที่กลับมา แต่เหมือนว่าถ้าเป็นสไตล์แบบแฟนเก่าอะคนคนนี้ดูแลเจ้าชู้นะที่ผ่านมาเจ้าชู้นะ เจ้าชู้ ไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักพอแล้วก็ที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะจับได้อะหลายครั้งหลายหนนะ ทำให้คุณนะ ผิดหวังเจ็บปวดเสียใจนะคะหลายครั้งมากนะ สาหัสมากจริงๆแต่ถ้าหากว่า เขาโผล่กลับมาอีกอะเนาะเหมือนคุณ เหมือนคุณรู้สึกว่า ให้ให้เป็นได้แค่เพื่อนนะเออถ้าหากว่าสมมติแบบมันจะต้องแบบโคจรมาเจอกันหรือว่าวนกลับมาเจอกัน ด้วยเรื่องของการงานหรืออะไรก็ตามอะนะคะหรือว่าในสังคมหรืออะไรก็ตามอะเนาะ เหมือนคุณก็รู้สึกว่าเออก็ให้ได้แค่ความเป็นเพื่อนนะแค่นั้นแหละนะคะหรือว่าให้ได้ให้เป็นได้แค่คนรู้จักอะนะ แต่ไม่ได้อยากกลับไปแหละ ไม่เอา กลัวเนาะ นะคะ แล้วก็ เหมือนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขากลับมาเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบเดิมอีกอะเพราะว่าที่ผ่านมามันก็หลายครั้งหลายหนนะ แล้วก็ไม่เคยมีอะไรดีขึ้นเลยนะคะอือฮึ อ่ะก็คงจะเป็นอดีตที่แบบว่าเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจอ่ะ อืมแต่มันอาจจะแบบ สมัยแบบยังหนุ่มยังสาวนะเออ อาจจะเรื่องราวเมื่อนานมาแล้วแหละนะคะตอนนี้ก็อาจจะแบบว่าเออ ก็ ให้อภัยกันไปต่างคนต่างไปมีชีวิตของตัวเองแหละนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพอได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมันก็ อาจจะรู้สึกไม่โอเค เหมือนกันแหละเนาะว่าแบบเออทำไมต้องมาเจอเนี่ยทำไมต้องมาแบบ ทำไมต้องมาติดต่องานอะไรกันเนี่ยทำไมต้องมาแบบเกี่ยวข้องอะไรกันอีกอะเนาะ เหมือนก็ไม่ค่อยอยากเจอหรอกนะคะ นะแต่อาจจะแบบอ่ะมารยาททางสังคม นะหรือว่า อาจจะต้องทำงานด้วยกัน นะคะอือฮึ ประมาณนี้นะ อืม <laughs> เหมือนได้เจอคนที่คุณแบบไม่อยากเจอ เออ ไม่อยากเจอเลยนะ บางท่านก็เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ อือฮึ อ่ะแล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีพิจิกนะคะขึ้นมา ทีนี้ไปดู พลังงานของคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้เนาะ อ่ะพลังงานที่จะเข้ามาเป็นอย่างไรบ้างนะ อ่ะมีใครบางคน ทักมาหาคุณนะ ทักมาโทรมาส่งข้อความมาหาคุณ อ่ะคุณก็ เหมือนคุณไม่อยากจะอ่านข้อความจากคนคนนี้หรอกคนเก่าของคุณนะ คนเก่าเออ อ่ะ เป็นคนเก่าที่เหมือนว่าจบไปนานแล้วเออไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วแหละ อืม เหมือนกับว่าที่ผ่านมาตัวคุณตัวเขาก็อาจจะแบบเออเคยคบกันอ่าเคยรักกันแต่ก็แยกย้ายกันไป บางท่านเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน นะคะหรือว่าบางท่านก็คือ เหมือนแบบ แยกย้ายกันไปนานแล้วอะแล้วก็ต่างคนต่างก็ไปแต่งงานไปมีครอบครัว ไปมีสังคมอะไรของตัวเอง นะคะ อืม หรือว่าคนคนนี้ที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยจบกับคุณแล้วเขาก็ไปแต่งงานแต่ไปแต่งกับคนอื่นนะไม่ได้แต่งกับคุณ นะคะ อ่าทีนี้เขาอาจจะเลิกหรือว่ามีปัญหาอะไรกับคนของเขาอะ แล้วอยู่ๆก็คือแบบจะโผล่กลับมาเนี่ยโผล่กลับมา อยู่ๆก็ทักมาหาคุณคุณก็อาจจะงงนะว่าแบบเอ้าเขาแต่งงานไปแล้วนี่เขามีคู่ไปแล้วนี่เขามีแฟนไปแล้วนี่ นะ แล้วจะมายุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณอีกนะคะบางท่านก็รู้สึกแบบไม่ไว้ใจนะกังวล นะ ไม่รู้ว่าคนคนนี้เขาจะมาไม้ไหน นะคะ แล้วก็ เป็นคนเจ้าชู้อ่ะคนเนี้ย เจ้าชู้ปากหวานกรุ้มกริ่มนะ เป็นแนวแบบ friendly ชอบพูดชอบคุยหยอดเก่ง พูดเพราะปากหวาน นะ ปากหวาน หวานเจี๊ยบนะ แต่ว่า <laughs> เจ้าชู้อ่ะเนาะ สไตล์แบบว่า bad boy แบบเจ้าชู้เนาะ playboy playgirl นะคะ อืม เหมือนคุณไม่ค่อยอยากคุยด้วยหรอก นะ แต่เขาก็เหมือนว่าขยันทักมาเนาะ เนี่ย ขยันทัก ทักคุยชวนคุยนั่นนี่โน่น แต่เหมือนคุณเงียบ ถามคำตอบคำ ไม่ค่อยอยากคุยหรอก ไม่รู้จะคุยทำไม นะคะ ไม่โอเค คุณรู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่างอะนะ ที่มันไม่น่าไว้ใจ นะคะ อืม ซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจจริงๆแหละ นะ ถ้าหากสมมุติว่าเขา ไปมีแฟนไปมีครอบครัวอะไรของเขาแล้วอะเนาะ เหมือนสิ่งที่คุณสงสัยเลยนะ คือคุณสงสัยว่า เอ้า แล้วคนของเขาไปไหน นะ ยังคบอยู่หรือเปล่า หรือยังไง หรือจบหรือเลิกกันไป หรือจะยังไง แล้วจะมาเกี่ยวอะไรกับคุณ เหมือนตัวคุณไม่เอาด้วยหรอกนะ จะไปยุ่งอะไรกับคนที่เขาแบบ มีคู่มีแฟนแต่งงานมีเจ้าของแล้วอะ คุณไม่อยากยุ่งด้วยไง นะคะ อืม แต่คุณก็ไม่ ไม่อยากถามนะ คือแบบ ก็ไม่ได้อยากรู้หรอกนะว่าแบบ เออ เขาแบบเป็นอะไรยังไง แต่ว่าคุณแค่กังวลแหละนะว่า ถ้าสถานะของตัวเขาอะมันมีพันธะ มันเกี่ยวข้องอะไรกับใครอยู่อะ เดี๋ยวมันจะนำความปวดหัวนำความวุ่นวายอะไรมาให้กับคุณหรือเปล่าอะเนาะ เดี๋ยวคนของเขาจะแบบ มายุ่งวุ่นวายอะไรกับคุณไหมอะไรแบบนี้จะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่เหมือนตัวคุณไม่ได้จะไปอะไรกับเขานะ อือฮึ อ่ะ ดูแล้วก็ เหมือนเขาเป็นแนวแบบว่าเหงาอะ เหงา ไม่มีใคร ไม่รู้จะคุยกับใคร เขาอาจจะมีปัญหากับคนของเขา หรือเขาอาจจะมีปัญหากับตัวของเขาเองนั่นแหละนะคะ ไม่รู้จะคุยกับใคร นะ ทีนี้ก็มานึกถึงคุณอะเนาะ อ่า เขาอาจจะแบบ ยังมีเบอร์โทร ยังมีไลน์ ยังมีเฟซ ยังมี อะไรที่ติดต่อคุณได้อยู่อะนะคะ ก็เลย ทักมาดูอะเนาะ นะ เออ แต่ดูแล้วแบบก็ยังไม่ได้เห็นแบบความจริงใจอะไรของเขานะ ดูแล้วเหมือนแนวแบบว่าเหงามากกว่า เหงาอยากหาเพื่อนคุย อยากหาคนคุยแค่นั้นมากกว่านะคะ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวแหละเนาะ อืม แล้วก็ที่ผ่านมาเหมือนคุณก็รู้แหละเนาะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนยังไงอะ ก็รู้กิตติศัพท์ของเขาแหละว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ขนาดไหนอะนะคะ อืม <laughs> ยังไงเนี่ย เจอคนเจ้าชู้เนี่ย แต่ถ้าหากว่าตัวคุณกับตัวเขาแบบว่า เออ เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เคยคบ เคยรักอะไรกันมาก่อน อืม ที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบทิ้งคุณไปนั่นแหละเนาะ โอ้ อืม นะ หลักๆก็คือเขาเจ้าชู้ เขาเห็นแก่ตัว คุณก็เลยไม่ค่อยอยากจะได้คนคนนี้กลับมาหรอก นะคะ แต่เขาก็ดูแบบมาวุ่นวายกับคุณอะเนาะ ไม่ไปสักทีหนึ่งอะนะคะ อือฮึ อ่า แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีพิจิกนะ มีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ มีธาตุไฟ อ่ะ ธาตุไฟด้วยกันเมษสิงห์ธนู โอเค ทีนี้ไปดูสิ ความคิดความรู้สึกของเขา ตัวเขามีอะไรอยากพูดอยากบอกกับคุณ <coughs> อ่ะ อยากคุยเนาะ อยากคุย คุยอะไร อยากจะคุยด้วย อ่ะ อยากจะคุยด้วย อ่ะ เครียด อ่ะ ถ้าคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันเคยรักกัน นะ แต่มีปัญหาทะเลาะอะไรกันไปจบกันไป เหมือนเขาก็อยากจะกลับมาง้อคุณแหละ แต่ตัวคุณน่ะนะคะ ไม่สนใจอะไรเขาเลย คุณใจแข็งมาก คุณนิ่งมากนะ คุณแบบไม่หือไม่อือ ไม่ คือเหมือนคุณไม่ได้สนใจเขาอะเนาะ นะ เขาก็เลยรู้สึกเหมือนแบบว่า เออ คุณแบบ ดูห่างเหินจังเลย ทำไมคุณแบบว่าไม่สนใจไม่แคร์อะไรเขาเลย นะ คุณแบบ ไม่คิดถึงเขาหรอ คุณไม่เป็นห่วงอะไรเขาหรอ อย่างเงี้ยนะ อือฮึ นะคะ อืม ดูเขาก็แบบว่าเครียดคิดมากนะ อือฮึ <coughs> แต่ดูแล้วก็ เหมือนแบบถ้าคุณ เว้นระยะห่างกับเขาอยู่อะเนาะ ไม่ได้แบบกลับไปสนิทสนมอะไรเหมือนเดิมอะ ก็ ก็ถูกแล้วแหละนะคะ ก็ถูกแล้วแหละเนาะ เพราะดูแล้วเหมือนคนคนนี้ก็ ไม่ใช่คนที่แบบว่าซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะ เขาไม่ใช่คนตรงไปตรงมานะ เป็นคนที่แบบ ซิกแซกเก่งอะ เออ เป็นคนที่แบบวาทศิลป์อะไรแบบนี้ นะ แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมแบบเขาอุตส่าห์กลับมาพูดกับคุณดีๆนะ ทำไมมันไม่ได้ผลล่ะ เออ เขาแบบใช้แบบทุกวิธีแล้วนะ ทำไมคุณถึงแบบว่า เออ ไม่กลับมาดีกับเขา ทำไมคุณถึงไม่สนใจเขา นะ ไม่เหลียวแลอะไรเขาเลย ทำไมมันใช้ไม่ได้ผลอะไรแบบนี้ อืม เขาอาจจะคิดว่าเขาแบบว่า แบบ รู้ทางคุณอย่างเงี้ยเนาะ นะ เขาอาจจะคิดว่าแบบ เออ เขารู้จักคุณดี เขาคิดว่า เนี่ย เขารู้แหละว่าจะต้องใช้วิธีไหนอะไรยังไงอะนะ ที่จะทำให้คุณแบบว่า กลับมาสนใจเขาได้เนาะ แต่ตอนนี้ตัวคุณอาจจะรู้ทันรู้ทางเขาแล้วไง อืม นะ คุณก็เลยไม่หลงกลไม่เชื่อเขาแล้วอะนะคะ ตัวเขาก็เลยเครียดไปเลยนะ เออ เนี่ย เครียดไปเลยดูแล้วก็ เหมือนเขาคิดอะไรของเขาที่มัน ไม่ได้ไม่ได้เป็นในพลังงานที่ดีอ่ะโอ้เหมือนคิดอะไรที่แบบว่า คิดแค่แบบว่าเอออยากจะ ให้คุณแบบว่า กลับมาชอบกลับมารักกลับมาเชื่อ กลับมา กลับมาแบบให้โอกาสเขาหรืออะไรแบบเนี้ยนะเออ นะ แต่มันใช้ไม่ได้ผลแล้วไงวิธีเดิมๆอ่ะเนาะ ตัวคุณก็รู้ทันหมดแล้วอ่ะมุกเดิมๆมุกเก่าๆใช่ไหม ก็ยังจะเอามาใช้อีกเนาะมุกแบบโบราณมากนะ ก็ยังจะขุดมาใช้อีกนะ <laughs> เขาอาจจะคิดว่าแบบเออเขาเก่งเขาเจ๋งเขาเท่อะไรแบบเนี้ยนะแต่เขาอาจจะไม่รู้ตัวนะว่าแบบ มันเชยแล้วอ่ะมัน หลายครั้งหลายหนแล้วอ่ะใช้มาหลายครั้งแล้วมุกเนี้ย ใครจะไปเชื่ออีกอะเนาะนะใครจะไปหลงเชื่อ นะแต่เหมือนเขาก็แบบไม่รู้ตัวเนาะเออ อ่ะ ทีนี้มาดูฝั่งคุณนะ สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขากลับไป โอ้โห นี่ไง นี่ไง The Magician เจอ The Magician ใช่ไหม ที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบเอองงงๆนะงงงๆไม่ค่อยตามเขาไม่ค่อยทันนะ แต่ว่าตอนนี้ตัวคุณน่ะ นะ ตอนนี้ตัวคุณแบบว่า ตามทันแล้วเนาะ แล้วก็ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามนะคะ คุณก็คือดักทางไว้หมดแล้วแหละ รู้ทันหมดแล้วแหละ จับไตได้หมดแล้วแหละ จะมาแบบไหน คุณก็ รู้นะ รู้ทันเขาไปหมด นะคะ เนี้ยแหละ นะ อ่า เหมือนว่าเขาอาจจะประเมินคุณต่ำไปนะ เขาอาจจะคิดว่าคุณก็คงจะไม่รู้เรื่องหรอกมั้ง คุณก็คงจะแบบ ดูแบบใสๆซื่อๆ คงจะตามเขาไม่ทัน แต่เปล่าเลย บางทีตัวคุณ คุณอาจจะแบบว่า เออ เป็นคนที่แบบเคยใส่ซื่อไง ใส่ซื่อบริสุทธิ์แบบตามคนไม่ทันก็จริง แต่ตอนนี้นะคะ ไม่ใช่แล้วเนาะ นะ อ่า ตอนนี้คุณก็รู้ทันเขา เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆท่านตัวคุณน่ะ ได้เรียนรู้เรื่องของการกลับมารักตัวเองให้เป็นแล้วไง เนี่ย พอเรามีความรู้ใช่ไหม เนาะ มีความรู้บวกกับการพัฒนาตัวเอง หาความรู้ นะ ฟังนั่นฟังนี่ ฟังพอดแคสต์อะ ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ ฟังเกี่ยวกับพวกจิตวิทยา ความรักความสัมพันธ์ พื้นฐานความรัก Basic Love นะ เรื่องของการมี Self Love Self Esteem Self Improvement อ้าว นี่ไง พัฒนาเวอร์ชันตัวเองนะคะ นะ สวยหล่อ เก่ง ฉลาด เลิศนะ เออ นี่ไง นะ ฉะนั้นใครจะมาหลอกคุณไม่ได้แล้วนะคะ อืม นะ อ่ะ ตัวคุณก็คือบอกว่า เออ อย่ามาใช้เลยลูกไม้เดิมๆ ลูกไม้ตื้นๆนะนะ ไม่ได้ผลหรอก นะ เพราะว่าตัวคุณก็ไม่ใช่คุณคนเดิมแล้วเหมือนกัน นะคะ เนี่ย ตอนนี้ตัวคุณอะนะ เป็นคนที่แบบรู้คุณค่าในตัวเองนะคะ อือฮึ แล้วก็มีเกราะป้องกันที่แข็งแรงแล้วอะเพราะคุณรักตัวเองเป็นแล้ว คุณก็เข้าใจแล้วอะนะคะว่า คนไหนแบบเป็นยังไงอะเนาะ คนที่จริงใจ คนไม่จริงใจ คนไหนที่จะมาแบบว่า เอ่อ จะมา gaslight คุณ จะมา ghosting คุณ จะมา manipulate คุณ ก็คือไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ ตัวคุณนะ เรียนรู้มาแล้วนะคะ เออ เนี่ย มีความรู้แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอิสระมากขึ้นเนาะ รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น ใครมาแบบไหน แค่มองแป๊บเดียวอ่ะ คุณก็รู้แล้วว่า อ๋อ โอเค นะ จะมาแบบว่าให้เราแบบไปหลงเขาเชื่อเขาหรอ ไม่ละ ตอนนี้ฉันหูตาสว่างแล้วนะ ฉันเติบโตขึ้นแล้ว ฉันพัฒนาเวอร์ชันตัวเองแล้วนะคะ อืม นะ แต่เพื่อนๆบางท่านน่ะนะคะ ก็บางท่านนะเหมือนว่าแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง เออ คือคุณแบบว่ารู้หมดแล้วแหละ แต่คุณแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง <laughs> แกล้งทำเป็นแบบเออใสๆซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้เรื่อง จะดูซิว่าเขาจะมาแนวไหน เหมือนแค่อยากรู้เฉยๆแหละว่าเขาว่าจะมาแนวไหน แต่ไม่ได้อยากจะกลับไปนะ แค่จะแบบจะดูนิสัยคน แค่จะดูว่าไอ้สิ่งที่คุณแบบว่าโอเคได้ ได้แบบเรียนรู้มาเนี่ย มันแบบเอามาใช้อะเนาะ เออ ลองใช้จริงสิว่ามันเป็นยังไงนะ ไอ้สิ่งที่เราได้เรียนรู้มา แค่นั้นแหละนะคะ แค่แบบจะเทสระบบนะคะ นะ แต่ไม่ได้อยากที่จะกลับไปนะ ไม่เอาแล้วอะเนาะ เหมือนตอนนี้คุณรู้แล้วนะคะ ว่าอะไรคู่ควรกับคุณ และอะไรที่ไม่คู่ควรอะนะคะ อืม แล้วตอนนี้บางท่านก็รู้สึกว่าชอบการเป็นโสดอะ ชอบการอยู่คนเดียว อิสระดีนะ อืม ไม่ต้องมานั่งทำอะไรให้ใคร ทรัพย์สินเงินทองหามาก็ใช้ของคุณคนเดียวเนาะ ไม่ต้องไปเปย์ใคร ไม่ต้องเอาไปให้ใคร ไม่ต้องเอาเงิน ไม่ต้องเอาทรัพยากรอะไรของคุณไปนั่งดูแล คนที่แบบเจ้าชู้อะเนาะ เออ นะคะ ตอนนี้ตัวคุณก็เลยมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ นะ การงานการเงินมั่นคง มีเงินมีทองนะ เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้มากขึ้นนะคะ อืม เนี่ยแหละนะ ฉันรู้ทันเธอแล้วจ้ะ นะ ไม่ได้แอมฉันหรอก อืม <laughs> เออ อย่าคิดว่าเธอฉลาดอยู่คนเดียวนะ อืม อย่าคิดว่าเธอจะแบบมาเก่งกว่าฉันนะ เออ ตอนนี้ฉันรู้ทางเธอหมดแล้วจ้ะ ฉันจับทางเธอได้หมดแล้วจ้ะ อ่ะทีนี้มาดูสิแนวโน้มทิศทาง ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะคะ ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะ อ่ะมา แนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไร เออ คนเก่าๆ คนเก่าๆ อ่า ทำเป็นมาพูดดี พูดเพราะปากหวาน ทำเป็นมาเอาใจคุณนะเนี่ย อ่า ไพ่ขึ้นมาว่ามีคนที่แบบ ทำทรงนะ ทำทรง อ่า มาเอาใจคุณ อย่างนั้นอย่างนี้นะ มาดูแล take care นะ มาขอโอกาส อยากจะกลับมา ดูเขาพยายามเนาะ อ่า แต่ไม่เป็นผลแหละ ไม่เป็นผลนะ ไม่น่าจะสำเร็จหรอกนะคะ นะ ไม่สำเร็จหรอก ตัวคุณไม่เอาแล้วค่ะ จบ อืม ไม่เอาแล้ว ใครจะอยากกลับไป ที่ผ่านมาตั้งนานไม่เห็นจะทำให้ดีล่ะ เออ ถ้าคนมันจะจริงใจอ่ะ มันจริงใจตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ใช่ว่าทำผิดทำพลาดหลายครั้งหลายหนแล้วเพิ่งจะมาคิด อยากจะกลับมาทำดี แต่ว่าพอให้โอกาสไปก็หลายครั้งหลายหนนะคะ แล้วสุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิมอะเนาะ เนี่ยแหละ คือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากคนคนนี้นะ ฉะนั้นก็ไม่เอาแล้วบอกลา นะคะ say goodbye แล้วแหละนะ หมดเวลาของเธอแล้วแหละ นะ เธออยากจะไปเล่นตรงไหนก็ไปเล่นไปเล่นที่อื่นนะ ตอนนี้ตัวคุณก็แบบว่าไม่เอาแล้ว จะมาบอกว่ารัก จะมาบอกว่าผูกพัน จะมาบอกว่าอยากจะกลับมาเป็นครอบครัว หรือว่าอยากจะสร้างครอบครัวอะไรกับคุณ ตอนนี้คุณ ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแล้วแหละนะคะ ไม่ได้ผลแล้วแหละ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วแหละนะ ไม่สนใจแล้วนะคะ ไม่ได้อินด้วยแล้วนะ ฉะนั้นแบบหลอกคุณไม่ได้ นะคะ คุณไม่เชื่อด้วย แล้วคุณก็ไม่เอาแล้วด้วย อื <coughs> ม เนาะ ตั้งนานไม่เห็นดูแลทิ้งๆขว้างๆคุณ นะ ที่ผ่านมาตัวคุณน่ะดีกับเขาทุกอย่างนะคะ ดูแลเขาใส่ใจเขา take care เขาเป็นห่วงเป็นใยเขาคอยช่วยเหลือ support อะไรเขาทุกอย่าง คอยอยู่เคียงข้างเขาทุกอย่าง เวลาที่เขามีปัญหานะ อ่า ก็อยู่ช่วยเขานะคะ แต่เวลาที่คุณมีปัญหาเขาไม่เคยอยู่ช่วยคุณเลยนะ หายตัวนะคะ ไม่รู้หายไปไหนนะ เวลาที่คุณต้องการเขามากที่สุดอะเนาะ เนี่ย เวลาที่คุณแบบเดือดร้อนลำบากเจ็บป่วยไม่สบาย ต้องการความช่วยเหลือจากเขา อยากได้กำลังใจจากเขา แต่เขาไม่เคยอยู่ข้างคุณเลยนะ คนคนนี้ ฉะนั้น มันหมดเวลาแล้วนะคะ อือฮึ นะ หมดเวลาแล้ว ไม่กลับไปจ้ะ อืม ก็คงจะต้องมีคนที่แบบว่าแฮวแฮวนะ เออ นะ อืม นะ อ่ะ เหมือนคุณ เหมือนว่าตัวคุณน่ะ จะเก็บโอกาสของคุณไว้ให้กับคนใหม่ ให้กับคนที่ใช่ อืม นะคะ ไม่เอาแล้ว ให้โอกาสคนคนนี้ไปอย่างเงี้ย หลายครั้งหลายหนแล้ว พอแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือแบบกลับมารักตัวเองก่อน นะ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าสมมติคุณได้เจอคนที่ใช่เข้ามาจริงๆ เจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้แบบ อินเทนลึกซึ้ง รู้สึกได้ถึงพลังงานของความแบบเป็นคู่นะ เป็นคู่โซเมทกันนะนะคะ ถึงเวลานั้นคุณถึงจะเปิดใจแล้วก็ให้โอกาสกับความรักอีกครั้งนะคะ อืม โอเค อ่ะ พลังงานก็ประมาณนี้แหละเนาะ อือฮึ อ่ะ ใครจะอยากกลับไปใช่ไหม ขายฝันเนาะ ขี้โม้ เออ ทำเป็นมาพูดดีนะคะ สุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ เขาคิดว่าคุณจำไม่ได้หรือไงเนาะ เขาคิดว่าคุณจำความจำสั้นหรือว่าความจำเสื่อมเนาะ จำไม่ได้หรอ ว่าเขาว่าเคยทำอะไรกับคุณไว้บ้างนะคะ อืม นะ อ่ะ ตอนนี้ก็คือแบบเป็นอิสระแล้วเนาะ หลุดพ้นแล้วอะ อือฮึ ประมาณนี้นะ อ่ะ move on ดีกว่าเนาะ เก็บโอกาสไว้ให้กับคนใหม่ที่ใช่ อ่ะไหนดูซิไพ่ Romance Angel ได้อะไร โอเค ไปดีกว่าเนาะ อ่า คนบางคนอาจจะแบบ เออ ให้อภัยอะ แต่ไม่ให้โอกาสนะ หรือว่าไม่ให้อภัยด้วยแล้วก็ไม่ให้โอกาสด้วยอะ ก็แล้วแต่เนาะว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ อืม อ่ะ บางคนก็เหมือนจะเปิดใจคุยกันนะ แต่ก็ยังหาความจริงใจไม่เจอ หาความจริงใจไม่เจอเนาะ อ่ะ ความจริงใจเป็นอะไรที่แบบหายากเนาะ เออ นะคะ โอเค ไม่เป็นไร เก็บตัวเก็บใจ เก็บโอกาสของคุณไว้ก่อนนะคะ เนาะ เก็บไว้ให้กับคนที่ใช่นะ ในอนาคตข้างหน้าไพ่บอกว่าตัวคุณจะได้เจอกับคนที่เขาเข้ามา แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกแบบอยากมีความรักอีกครั้งอะนะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณ มีคนมาชอบคุณ หรือว่าตัวคุณอาจจะไปชอบ หรือว่าอยากจะไปจีบใครก็ได้นะ แล้วก็ถึงเวลานั้นจริงๆอะ ถ้าคุณได้เจอคนที่ใช่แล้วจริงๆอะ คุณก็จะเปิดใจให้กับความรักอีกครั้งหนึ่งเองนะคะ เนาะ อืม อ่ะ ประมาณนั้นนะ รอดีกว่าเนาะ รอนะคะ ความรักครั้งใหม่เนาะ คนที่ดีคนที่ใช่ดีกว่านะคะ แต่สำหรับบางท่านน่ะ เออสำหรับบางท่านเนี่ยก็อาจจะได้กลับมาเคลียร์กันนะ อืม ท่านที่แบบเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือว่าอยู่ด้วยกันคบกันมานานแล้วอะ บางท่านก็อาจจะได้กลับมาเปิดใจคุยกันจริงๆก็ได้นะคะ นะคะ ก็ แล้วแต่ละเนอะว่าพลังงานเรื่องราวของคุณกับเขาอะมันเป็นยังไงนะคะ อือฮึ <coughs> ก็จะมีเพื่อนๆบางท่านที่แบบได้กลับมา เปิดใจคุยกันเคลียร์กันจริงๆก็มี นะอ่ะ ถ้าเคลียร์กันได้ก็ลองดูเนาะแต่ถ้ามันไม่ใช่แล้วอะนะคะก็ move on แค่นั้น โอ้อะมาดูวันกับตัวเลขนะ เออมีแต่วันขึ้นมาทั้งนั้นเลย วันอังคารวันพุธวันเสาร์วันศุกร์วันจันทร์ตัวเลขขึ้นมาเลขเดียวนะคะเลขสาม ทีนี้มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา ตัว Z ตัว P ตัว J ตัว M ตัว F ตัว K ตัว N ตัว I ตัว D ตัว U ตัว H ตัว Y ตัว E ตัว S ตัว T ตัว G แล้วก็ตัว F ซ้ำนะคะโอเคพลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียส ถ้าหากว่าต้องการความแม่นยำชัดเจนจริงๆแนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะพลังงานในคลิปนี้มันเป็น general reading นะคะมันยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร นะคะ โอเคอ่ะอยากชัวร์ก็ไปเช็คแบบส่วนตัวไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะโอเคพลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ